คลิปต้นฉบับโดยช่อง JimboCC เออ เออ เออ
นี่ของนายเป็นอะไร
เออ เออ ก็ฉันฝันร้ายนั่นแหละ เออ เออ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีเสียงอะไรบางอย่าง
เอ้
ต้องวางก่อน
ย
อืม เออ
ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลก
เออ เข้ามาดิวะ เฮ้ย
ๆอ่า อ่าเฮ้ย
เออ
อ้าย
เออ เออ
เฮ้ยเออ
เออ
เออเออ
เออ เออ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมแกน่ะมาเป็นเหยื่อให้ฉันสักดีๆงั้นก็ได้วะย่า ย่า ย่า ย่าอ้ว
อีแน่
ย่าเอออะไรวะ
เออ
อ่าเออ ตาย
อืม เออ
เออ ได้เอาไป
เอ้ย โอ้โห ใจเย็นก่อนได้ไหมเออ
ย่าเออ
นี่
เออเออ
ฉันช่วยนายนะ
อ๋อ หี เอามานี่เลย
เออ
เงี้ยม
โอเค
เออ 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 ต้อง
รีบไปต่อเถอะ
เออ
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 เอ๊ะนั่นมัน
งั้นเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
เรารีบไปกันเถอะ
เออ อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
ใจเย็นก่อนได้ไหม
อย่า อย่า อ่ะ อ่ะ เขาไม่ได้ทำร้ายฉันนี่หว่า แล้วเขาจะไปไหน งั้นเรามาพักที่นี่ก่อนนะ
เออ เออ
อืม เออ นั่นมัน จับได้แล้ว เออ งำ งำ อ่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เออ เออ
อ่ะ เอาไป
เออ ขอบคุณเยี่ยม เยี่ยมเออ เออ เออ เออ
อืม เออ เฮ้ย
แกจะมายุ่งบ้านฉันไม่ได้นะเออโว้ยเอือเอือนี่แหละ
นี่แน่ โอ้ดีแน่เออเฮือ
โอ้โห
อีออกไปไอ้
เอ้
เต่าหิน
ยโอ้โห เอ้
เออ
ยอีเด็ก
โอ้โหดีแน่
โอ้โหตัว
เออ เออ
โอ้โห
อี เอีย
เออ
อี
นี่
โอ้ โอ้โห
เหวี่ยงไปเลย
อืม เออ
กูจะกินมึงนั่นแหละ
อี แย่แล้ว
ไม่นะของเออไม่ เออ เออ
อี
เออ
แย่แล้ว ลูกเด็กพิการ
หัวตัวลูกนี่ ย่า ฉันมาช่วยแล้วไง เออเอ้ย ออกไป
เออ
จาก พวกเจ้านายฉันไอ้หายกูไปก็ได้วะเอ้ย อ่าไปได้สักทีเออ เออเดี๋ยวก่อนนะ อืม เออแย่แล้ว เป็นไรมากไหมของ เออ เอ้ยต้องไปหาบ้านใหม่อีกแล้วโอ้ย ไอ้หานั่น เออ เอ้ย เออนั่นมัน ราชินีอย่า ผมไม่เอาแล้ว เออ
อะมีอะไร
นี่เพื่อนเอ้ยจะมีปัญหาแล้ว
เรา บอกมาเลย
ก็คือ ก็คือว่าเออ
เออ
โอ้โห เออ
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 เออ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 พวกแกน่ะ
อย่าอย่าทำร้ายฉันเลย
จงคำนับราชินีซะ
เออคำนับแล้วคำนับแล้วผมกลัว เออ เออ
จงคำนับซะ
เออคำนับแล้วคำนับแล้วกูกลัว เออ
เอ้ยเดี๋ยวแหละเอ้ยจงคำนับซะ เออเออ เออ เอ้ย ไม่คำนับเว
เอ้อไอ้นี่ไม่คำนับได้อยากเจอใช่ไหมเยี่ย
ย
เออต้องไป
เออ
ต้องไปสู้กับมันของอย่าไปสู้กับมัน เออ ตัวแค่นี้จะสู้ไหวหรือไงฮะ อย่าเอออย่าบอกนะ
เออ
อ่ะไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วดีกว่า
เออ
โอ้โหกูอึ้งเลย กูก็อึ้งไม่ต่างกันหรอกนะ
จะเอาอีกไหม
เออ เออ
เอ้ย
ไหนขอฉันดูใกล้ๆหน่อยสิ
จะเข้ามาใกล้ทำไม
เออ มีรอยแผลเต็มเลย
ดูเพื่อนมันก่อน
อย่ายุ่งกับเพื่อนกูนะเว้ย
เออ
อ่า ฉันให้ผ่านก็ได้นะ ฉันไปแล้วล่ะ
โอเค อืม